โซโล่คนใหม่ล่าสุดแห่งวงการ
คนแรกของวงเออ
เออ คุณ YEONJUN เขาได้ออกโซโล่แล้ว
เออ
วันนี้ก็ต้องมา react สักหน่อยเนาะกับเพลง GGUM นั่นเอง ก่อนที่จะไปดูเราไปดู intro film ที่เขาปล่อยออกมากันก่อนดีกว่า
โอ้
หยดน้ำตา
ช้าๆลงหน่อยได้ไหมหล่อมากผมแดงยิ่งหล่อ
โอ้นักแสดงท่านหนึ่ง
วิ่งไปไหนแล้ว
เฮ้ย
มีเรื่อง
ดูเป็นวัยรุ่นแบบเฮี้ยวเฮียวเนาะ
อ่า
อุ้ย
ฉันรอ
dramatic
เอ
สุด
อ
ๆ มีความเพื่อชีวิตเบาๆ
เออมาแล้วจ้ะคนแรกของวง
น่าสนใจ มีความน่าสนใจ อ่ะแต่ไปดูตัว Official เอ็ม วี กันดีกว่ามา
กรรม
อื
ว้าว
ม
คือโคตรจะ YEONJUN อ่ะ
หล่อ อืม
โหหล่อมาก
อุ้ย
เว้ย
ดีมากโทนดีมาก อืม
คุณชอบเสื้อข้างในมากอะ
จริง
ว้าวเฮ้ย
อุ้ย เลิศอืม
โอ้โห
โหรู้หน้า นี่แหละ มันต้องอย่างนี้แหละ
อุ้ยเสื้อข้างในดีมาก
ว้าย
โอ้
โอ้ยชอบโทนเสียงมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
หล่อมากอุ้ย หมดแล้วเต้นตายเลย เวิร์ง
โหแล้วเสียงอ่ะ
อุ้ยโอ้ยโอ้โหลุคนี้
โอ้โหชี้ไข่ตั้งห่างเฮ้ย โอ้ YEONJUN เฮ้ย เฮ้ยถอดเสื้อไปแล้ว อุ้ย
โอ้โห
กัน กันกัน กัน อุ้ย เออ
ครอบงำเวอร์
เออเฮ้ยทำ เอ็ม วี สวยด้วยเนี่ย
ฝรั่งแตกแล้วจ้ะเวอร์มาก
กำ เพลงดีมากเลยมีความแบบใช้หลายๆเสียงของ YEONJUN เนาะ
จริง
ทำให้น่าค้นหาแล้วก็ YEONJUN อย่างที่เรารู้กันว่าเขาเป็น all rounder อยู่แล้ว
อืม
ส่วนเพลงนี้มาโชว์ครบทุกอย่าง
งามเลิศมันดีคือเสียงแบบว่าเหมือนที่มึงบอกเลยมีทั้งโทนแหบๆต่ำๆแล้วท่อน pre-hook มีความแบบสูง
ขึ้นสูงใช่แล้วแบบพอ hook drop ก็เสียงทุ้ม
อืม
เก็บหมด
แล้วแดน
แล้วเต้น
ฉีกขาไปอีกแล้ว charisma ความ
<laughs>
YEONJUN ที่คือต้องให้การเล่นสีหน้าสีตาใดๆคือมันต้องอย่างนี้มันต้องสะใจ
จริงๆมันเอาอยู่นะคนเดียวคือเอาอยู่เออ
แล้วชุดดีมากตอนแรกที่เป็นชุดอีกข้างในนั้นอ่ะมัน
นั่นไงนั่นไง
<laughs> มันมันใช่อ่ะเออมันเห็นแล้วมันอืมมันได้แรงจริงๆแล้วพอแบบเขาเปลี่ยนลุคแบบทีละลุคไปเรื่อยๆเนาะพอหลังฮุกก็เปลี่ยนชุดพออีกฮุกนึงก็เปลี่ยนชุด
เออ มันก็วาวขึ้นเรื่อยๆเออ
เอ อ
มาด้านมาทำผมแดงด้วยไง
อืม
มันชอบอ่ะ
มัน
ชอบคนผมแดงผมแดงมันแรงอ่ะ
มันเชื่อ
แล้วแรงจริงเลยอ่ะฝรั่งเอาไม่อยู่อ่ะ
มันไม่อยู่ติดหนึบติดหนึบ
ถูก
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัว performance กันเถอะเป็นแบบสตูดิโอชุ่มเอาตายแน่นอน
ว้าว
ดูท่าเดิน
คือเขาจะตัวพ่ออะ
หล่อมากเลยอะ
มาก
อื้อหืออื้อ
สีหน้า สีหน้า ชิกัน กันชิกัน แล้วแรปอีกต่างหากเนาะ
จริง
เออ
โทนเสียงดีดีมากเลยจริง
เนี่ย
โอ้โห พ่อคือพ่ออะ
มา
ไอ้
โอ้โหท่าทอนฮุกนี้เลิศ
อุ้ย โหด
กันไปกันชิกัน เออ
โหดจริงโอ้โห
ชิกัน กันชิกัน โคตรจะแรง
ชอบมาก
กันชิกัน โอ้โห
อื ม พุ่งเนาะ ว้าว คุณ inner เขาแบบ แรงมากเลยอ่ะ อุ้ย อ
โอ้โหเต้นอืมเขามาอีกเออ
ม
โคตรจะดี เออเออ
อุ้ยโอ้โห
ชิกันไปกันชิกัน
โอ้ย เหมือนโดนยิง
โอ้ อยากเห็นพัง KPOP มาเต้น challenge กับ YEONJUN เลิศแน่ ชิแกมมาเอ้ย
อุ้ยโอ้โห
ชิแกม แกม กันชิแกมไป
โอ้โห ตายโอ้โห
หล่อมาก
ตาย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  หล่อมาก
สุดยอด
สุดยอดจริงเลิศ
คือเขาเก็บครบจริงๆคือหน้าไม่หลุดเลยเนาะแล้วก็ท่าเต้นก็คือแข็งแรงตามสไตล์เขาอะคือเขาเต้นดีมากๆอยู่แล้วจากที่เราเคยดูแบบ performance เขามาหลายๆรอบอะเนาะ
อืม
แล้วเขาเอาอยู่ดึงสายตาให้อยู่ที่เขาคนเดียวอะทั้งเพลงแบบไม่อ่อม
อืมจริงแล้ว YEONJUN เป็นคนที่สายตาแบบว่ามีพลังมากไม่ว่าเขาจะแบบมี
อืม
inner ไหนอะตาเขาจะแบบส่งออกมามันเห็นแล้วมันต้องแบบว้าวอะมันต้อง
มัน
กรี๊ดอะ
มันดูแล้วแบบ
ใช่ไหม
ขนลุกอะขนลุกแล้วอะ
จริงมันแบบเขาเขาเปลี่ยนสีหน้าได้ในฉับพลันทันใดน่ะภายในเสี้ยววิคือเขาสามารถเก็บทุก emotional ได้หมดอะเราเห็นแล้วว่าคนนี้เก่งจริงคือสมมงแล้วที่ต้องมีแบบโซโล่ออกมา
ถูก
แล้วคือเป็นตัวเขามากเลยอันนี้เป็นการแบบดึงสิ่งที่เขาแบบเก่งออกมาโชว์แล้วแบบดีมากภายในแค่สองนาทีสี่สิบสี่วิเท่านั้นเราไปดูตัวที่เป็นรายการเพลงกันดีกว่าคุณแจมเราเข้าไปขึ้น Music Bank
ไอ้ลุคนี้หล่อมากอ่ะ
หล่อมาก หล่อจริง
ทำไมผมแดงแล้วหล่อขนาดนี้วะ
ฉันชอบเขามากเลยอ่ะ โอ้โหลุกชุด
โอ้โห
หล่อจริงๆนะเนี่ย
โอ้เสียงฉันดังมากมา ชิคเก้นโอ้โหดูหน้าดี
อืมดูดิ <laughs>
โอ้แล้วเสียง
เก่งจังเลยอ่ะ ชอบมากเท่าเนี้ย
เสียงอ่ะ ไปอ่ะ
ท่อนนี้ก็ดีนะ ส่งได้แบบ
แกมโอ้
อืม
ยตายตายตาย โอ้โหดูหน้าดีดูหน้าดี
โอ้โห เฮ้ยท่าท่อนฮุกได้ดีมากเลยอะเนี่ย
กำชิกำ กำชิกำ
โอ้โห
โอ้ผมทรงนี้โคตรหล่อเลยอะ
เสียงต่ำดีมากอ่ะ อืม เออท่อนนี้
โอ้แล้วเสียงอ่ะ
บิวดีมากอ่ะ
มามา อืม เออ ไปโอ้ย
โอ้โห สองนี่มันเปลี่ยนท่าแล้วแรงอีกอ่ะ
ขึ้นสุดลงสุดอะมา จุนเชียร์YEONJUN ชิแกม
โอ้โหเสียงสดมาก
แกม แกมชิแกม โอ้โหเสียง โอ้ยเลิศ
เอาอยู่
แกมชิแกม แกมชิแกม โอ้โห คอนเสิร์ตปะ
โอ้โห
โอ้โห หล่อมาก หล่อมากผมแดงแล้วขาวมาก
เขาเป็นคนที่บิวดีเนาะส่งแรงให้แรงโหด
คือหมากฝรั่งยี่ห้อนี้มันติดแน่น ติดเธอไม่ไหวติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหมอ่ะ
สรุปจะติดฝนหรือติดหมากฝรั่งหรือติดอะไรหนู
ติด YEONJUN
มาแรงมาก
ตอนผมแดงอ่ะ
โคตรดีโคตรชอบอีท่อน pre-hook นี่คือบิวส่งแบบขึ้นสูงแล้วไล่กราฟมาดีมากอ่ะ
อ๋อ แล้วมาดูอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าเสียงมันสดมาก
จริง
คือลองทับไอเนี้ยไปอะแล้วแบบโคตรดีอะมีการ hype มีการอะไรแบบโคตรมันอะคือเดี่ยวได้แล้วอะ <laughs> เดี่ยวได้จริงๆอะ
อื มเอาอยู่สุดๆแล้วฉันชอบท่อนฮุกมากเป็นฮุกที่
เข้าใจเรื่องเลยว่าเออ
iconic มากจำท่าท่าแบบติดตาเลยเนกอะไหม
อาติดจริง
ฮุกแรกคือติดตาฮุกสองเปลี่ยนท่าแล้วลงไปฉีกขาติดตารอบที่สองอีกคือเป็นสองฮุกที่ไม่เหมือนกันแล้วแล้วได้แรงทั้งสองฮุก
คือเขาเป็นคนแรงๆด้วยแหละ
อืม
คนนี้ตัวแรงอะ
คือไม่ได้ทำผมแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงผมรักแมนยูแต่ก็อยู่ที่หงแดง
อืมคนนี้ตริ้วอะ
เออคนนี้แรงคนนี้เตรี้ยว
ถูก
คนนี้อะไรสับสน คนนี้อะไรเศร้าซึมเศร้าซึมอ่ะเราไปดูคลิปสุดท้ายส่งท้ายกันดีกว่าเป็น
<laughs> คนนี้สับซึม ซึม อืมไปดู fancam มั่ง
โหชุดนี้ ดุมาก
คือ inner อะ
คือหน้าดุเอวหวานอะ
ชิแกม แกมชิแกม แกมชิแกม มึงชอบท่านี้มาก เออ มา
ไปโอ้โห
ว้าว
iconic ปะล่ะ
สุดๆอ่ะโคตรจะ YEONJUN อ่ะ เช YEONJUN เช YEONJUN
เลิศ
ถูก แกมชิแกม
อืม เต้นโหดจริงอะ ลายกว้างมาก อืม
โอ้โห หวานมากหมากฝรั่งหวานมาก
โห สุดจริงว่ะ
เออเออ
อืม
เช YEONJUN เช YEONJUN เช YEONJUN
แล้ว smooth สุดๆเหมือนน้ำอ่ะ
ชิแกม แกมชิแกมโห ชิแกม แกมชิแกม
อืม
โคตรพลังอ่ะ
จริง
เออ
อืม
อันนี้เดบิวต์โซโล่จริงปะ
อืม เออโอ้โหอีจังหวะโค้งสุดท้ายเมื่อกี้นะ
คนนี้ตัวแรงอ่ะ
คือขยับทุกส่วนของร่างกายแล้วอะ
ดีอ่ะ
แล้ว balance ดีมากหล่อมาก ชอบมาก
อุ้ยทรงนี้หล่อมากอ่ะ คือทรงนี้เลยอ่ะ
เก่งมาก คือสมแล้วอะกับสมญานามอะไรอะศูนย์รวมจิตใจของคนทุกด้อมอะ
ใครๆก็ต้องรู้จักเขาจริงๆเนาะกับคุณชเวย YEONJUN
มันให้อ่ะ มันครบจบในคนเดียวอะมันไม่มีอะไรจะอวยไปมากกว่านี้
อืม ก็มัน all rounder จริงๆเนาะคือเมื่อกี้นั่งดูแล้วนึกถึงอันนี้เพลงหนึ่งที่มินลีเป็นทุกอย่างเป็น main rap main dance main ร้องที่เขาทำเป็น
สี่คน
เล่นๆขึ้นมา เมื่อกี้นั่งดู YEONJUN แล้วอุ้ยเป็นแบบนี้เลยนี่
<laughs>
แล้วมีฉากหนึ่งที่แบบกำลังเต้นเต้นอยู่แล้วเดินกลับไปเขาหันหันหลังกลับมาเพื่อมาร้องแบบอุ้ย
อืม หมดอีกคนหนึ่ง
เหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าไปอีกคนหนึ่ง
เออ
อาจจะเป็นหนึ่งวง YEONJUN วง YEONJUN
<laughs> นี่คือ YEONJUN YEONJUN คนเดียว เก่งมากจริงๆสมแล้วที่ต้องมาเป็นไอดอลที่เป็นอาชีพที่ทุกคนต้องให้เขาเป็นแบบอย่าง
เออ คือครบรอบด้านอ่ะอืม
<laughs> สมแล้วจริงๆ คือไม่มีอะไรจะพูดเลย ไม่มีอะไรจะติมากจริงๆ ฉันชอบเพลงด้วย
ชอบด้วยชอบเหมือนกันเพลงดีมากแล้วก็ติดหูเลยกำกำทั้งวันแน่นอน
ถือว่าเป็นการเดบิวต์โซโล่ที่ประสบความสำ
ใช่เออ
เพราะว่าทำเดบิวต์โซโล่ออกมาได้ดึงทุกอย่างศักยภาพออกมาแล้วเพลงติดหู เพลง catchy
ประสบการณ์เขาไม่มีมาเยอะเห็นป่ะมีไฮป์มีอะไรแล้วรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้ตื่นเวทีไม่ได้เกรงอะไรเลยขึ้นพร้อมขึ้นคนเดียวได้แล้วอะไรเงี้ยอืม
อืมอืม ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วพร้อมเฉิดฉาย
อืม อืม ก็ยินดีกับ YEONJUN ด้วยมากๆจริงๆ ที่ได้ออกมาโซโล่เนาะเป็นคนแรก แล้วก็เดี๋ยวเรารอมาดูว่าใครใน Tomorrow by Together ที่จะต้องปล่อยโซโล่ตามกันมาอย่างแน่นอนเนาะ
ใช่รอดูรอติดตามรอชมทุกคนเลยชอบทุกคน
เออ รอชมมีเพราะว่าวงนี้ต้องเมนห้าคนเท่านั้น
ทุก
<laughs> อีช่องนี้ต้องปักห้าเท่านั้น เพราะว่าหลังๆเริ่มเริ่มไม่ได้จริง
ทุก
เพราะตกหลุมรักมาก ใครที่เป็นโมอาเนาะคิดเห็นยังไงกับการเดบิวต์โซโล่ของ YEONJUN ในครั้งนี้กับเพลง GGUM ก็คอมเมนต์พูดคุยเมาท์มอยด้านล่างได้เลยส่วนเราสองคนก็ happy ดีใจมากที่ได้มาดูแล้วก็รู้จัก YEONJUN ฉันรัก YEONJUN
ชาติศาสนาพระมหาสมเด็จยอนจุน
ยอนจุนโตโอเคทุกคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
Super Thanks กระดิ่งกิ้งกิ้ง
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
กำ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 ได้แรงมันสะใจจริงๆมันต้องอย่างนี้แหละเพลงของยอนจุนอะมันต้องแบบนี้เลยอ่ะ
ชอบมากอ่ะขึ้นแท่นขึ้นแท่นผมแดงผมแดง
อืมตอนแรกเปิด intro มาฉันนึกว่าจะเป็นเพลงช้าอกหักหรือเปล่า มีความ mood เศร้าๆไงแต่บอกเอ้ยแต่
อ๋อ
YEONJUN ต้องเต้นแรงๆสิ
ต้องแรปอีกต่างหากไงคือ
อืมต้องมาอย่างนี้แหละ โทก
หล่ออ่ะ
มาก